สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีรับสู่เกม War Thunder นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของกระสุนเรือ ว่ากระสุนเรือมันมีอะไรบ้าง และเวลาเราเลือกใช้เนี่ย เราเลือกใช้กันยังไง ก็กระสุนของเรือเนี่ยหลักๆจะมีอยู่สี่อย่าง HE เป็นกระสุน High Explosive นะครับ เป็นกระสุนระเบิด แล้วก็ HEVT อันนี้เป็นกระสุนระเบิดเหมือนกัน แต่มันจะมีแบบมีเซ็นเซอร์ พอเข้าใกล้เป้าหมายในระยะที่มันกำหนดเนี่ย มันก็จะระเบิดตัวเองก่อนที่จะถึงเป้าหมาย แล้วก็จะมีกระสุน SAP กระสุน SAP นี่เป็น Semi Armor Piercing ก็คือกระสุนเจาะเกราะ แต่ว่าจะเจาะไม่เยอะมาก ไม่เท่า เอ พี นะ แล้วก็อีกอันก็จะเป็นกระสุน เอ พี นะครับผม เอ พี ก็ตามชื่อเลย Armor Piercing ก็เป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับ กระสุน เอ พี นี่จะเป็นกระสุนที่เจาะเกราะเยอะที่สุดในเกม และก็มีอันที่ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนั่นก็คือกระสุน เอช อี ที เอฟ ก็คือกระสุนยิงแตกอากาศเหมือน เอช อี วี ที แต่ว่า ที เอฟ เนี่ยมันจะเป็นกระสุนแตกอากาศแบบตั้งเวลา ซึ่งอันนี้ความแม่นยำในการตั้งเวลาก็จะขึ้นอยู่กับ skill คนขับของเรา มันจะมี skill เฉพาะสำหรับกระสุนนี้เลยไว้ตั้งเวลาให้แม่นยำขึ้น ถ้า skill นั้นของลูกเรือเราเยอะ มันก็ตั้งเวลาได้แม่นยำยิ่งขึ้น แต่ว่าจากที่ผมลองใช้มาดูเนี่ย ต่อให้เราอัพเต็มแล้วเนี่ย มันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่ค่อยแม่นยำนะ สู้ เอช อี วี ที ไม่ได้ เพราะงั้น เอช อี ที เอฟ นี่ผมจะไม่พูดถึงมันละกัน เดี๋ยวเราเอากระสุนหลักๆที่เราต้องใช้ละกันนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเลือกกระสุนนะครับ ก็อย่างเวลาผมเล่น ยู เอส เอส Moffett เนี่ย กระสุนที่ผมเอาไปจะมี สาม ตัว จะมีกระสุน HE แล้วก็กระสุน SAP แล้วก็ เอช อี วี ที นะครับ แต่ละอันนี้ผมใช้ยังไง กระสุน HE ผมจะเอาไว้ยิงพวกเรือที่เกราะบาง หรือไว้ทำลายพวกอาวุธต่างๆที่มันอยู่บนด่านฟ้าเรือนะ พวกปืน พวกหอบังคับการ พวกที่ยิงตอร์ปิโด พวกที่มันอยู่บนด่านฟ้าผมใช้กระสุน HE ในการทำลาย แล้วก็เรือลำไหนที่เกราะบางๆเนี่ย ก็ใช้กระสุน HE ยิงได้เลย ก็อย่างกระสุน HE ของ Moffett เนี่ย ก็สามารถเจาะเกราะได้ถึง สามสิบหก มิลเลย พอต่อให้ไม่ต้องใช้กระสุนเจาะเกราะใช้แค่ HE เนี่ย ก็สามารถทำลายพวก component ข้างในเรือได้นะครับ ต่อไปกระสุน SAP พวก Semi Armor Piercing นะ Semi Armor Piercing เนี่ยต่างกับ Armor Piercing ตรงที่ว่า ที เอ็น ที ของกระสุน SAP เนี่ยมาเยอะกว่ากระสุน เอ พี กระสุน SAP มันเจาะน้อยกว่าก็จริง แต่ว่าพอมันเจาะเข้าไปแล้วเนี่ย damage ที่มันทำเนี่ยจะทำได้เยอะกว่ากระสุน เอ พี นะครับ เพราะว่า ที เอ็น ที มันเยอะกว่า กระสุน SAP เนี่ยผมเอาไว้ยิงเพื่อที่จะทำลายพวก component ข้างใน ยิ่งเรือลำไหนที่ผมรู้เลยว่าโอ้ไอ้ลำนี้รังกระสุนมันใหญ่ อย่างพวกเรืออังกฤษเนี่ยผมเห็นเรืออังกฤษนี่ผมใช้กระสุน SAP ยิงหมด เพราะเรืออังกฤษเนี่ยรังกระสุนมันใหญ่มากแล้วมันตั้งเหนือน้ำ เพราะงั้นเวลาเจอพวกเรืออังกฤษหรือว่าเรืออเมริกาเนี่ยผมใช้กระสุน SAP ยิงตลอด แต่ว่า ยู เอส Moffett มันจะมี SAP สองอันนะ จะมีอันที่เป็น Common กับ เอส พี Common ก็คือเป็น Special Special นี่แค่เจาะแรงขึ้นนะครับ ที เอ็น ที น้อยลงแต่เจาะแรงขึ้น เอาไปยิงพวกเรือ light cruiser ที่เกราะไม่หนาได้ แล้วก็อันต่อไป เอช อี วี ที เอช อี วี ที นี่เป็นกระสุนแตกอากาศ ส่วนมากจะไว้ยิงเครื่องบินนะครับ จุดประสงค์หลักของกระสุนนี้คือไว้ยิงพวกเครื่องบิน แต่ว่ากระสุนแตกอากาศเนี่ยผมก็มาใช้ยิงเรือเหมือนกัน อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ากระสุนแตกอากาศเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโดนตัวเรือหรือตัวเครื่องบินเพื่อที่มันจะระเบิด คือแค่เข้าในระยะที่มันกำหนดไว้ กระสุนมันก็จะระเบิดทันที เพราะงั้นไอ้พวกเรือเล็กๆเนี่ยที่มันขับไวๆเนี่ยถ้าใช้กระสุน HE หรือกระสุน SAP ยิงเนี่ยโอกาสที่โดนมันน้อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดใช้ เอช อี วี ที เนี่ยพอมันเข้าระยะปั๊บกระสุนก็จะระเบิดแล้วก็ทำ damage กับเรือเล็กเลย ยิ่งเรือเล็กลำไหนที่เกราะบางมากๆเนี่ยโดนแค่ชุดเดียวก็จมเลย แล้วก็พวกเรือใหญ่อย่างพวก Destroyer ผมก็ใช้กระสุน HEVT ยิงในบางครั้ง ส่วนใหญ่จะใช้ยิงตอนที่เป้าหมายอยู่ห่างออกไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล ยิ่งเรือมันอยู่ไกลเนี่ยโอกาสที่จะใช้กระสุน HE หรือว่ากระสุน SAP ที่มันต้องโดนตัวเรือถึงจะมี damage เนี่ยโอกาสที่จะโดนมันน้อยมาก เพราะมันไม่โดนตัวเรือเต็มๆเนี่ยกระสุนมันแตกก่อนที่โดนตัวเรือ เพราะงั้นส่วนใหญ่มันจะไม่ทำ damage กับพวก component พวกชิ้นส่วนด้านในเรือนะ จะทำลายแค่พวกที่อยู่ด้านนอกอยู่บนดาดฟ้าที่โดนแรงระเบิดของมัน แล้วก็สุดท้ายกระสุน เอ พี นะครับ กระสุน เอ พี เนี่ยส่วนมากจะไว้ยิงพวกเรือที่เกราะหนาๆอย่างพวก Heavy Cruiser หรือว่า Battleship Battle Cruiser เวลาเจอเรือพวกนี้เนี่ยเราใช้กระสุน เอ พี ในการยิง แต่ว่ากระสุน เอ พี ที เอ็น ที มันน้อย เพราะงั้นพอเจาะเข้าไปปั๊บ damage ที่ทำได้ก็จะน้อยลง แต่ว่าถ้าเกิดกระสุนเจาะเข้าไปได้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ระเบิด แต่ว่าโดน component เนี่ยมันก็มี damage แล้ว เนี่ยฮะ อันอันนี้บางเกินเจาะทะลุไปเลย <laughs> เนี่ยแต่ว่าเห็นไหมกระสุนไม่ระเบิดเลย แต่ว่ามันก็มี damage กับ component ที่โดนตัวกระสุนนะครับ เพราะงั้น เอ พี หลักๆจะไว้เน้นทำลายพวก component พวกชิ้นส่วนข้างในเรือ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้ใช้กระสุน SAP มากกว่า เพราะว่าเวลามันเจาะเข้าไปได้แล้วมันระเบิดทีเนี่ยด้วยความที่ ที เอ็น ที มันเยอะ damage ที่มันทำได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ เยอะกว่ากระสุน เอ พี แล้วก็ damage ที่ทำได้มันจะเป็นวงกว้างด้วยเพราะมันระเบิดออกมา ปุ่ม โอเคครับ ทั้งหมดก็เป็นประเภทของกระสุนเรือนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกใช้กระสุนเรือว่าเราเลือกใช้กระสุนเรือกันยังไง ก็ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมก็จะลงแค่อาทิตย์ละคลิปสองคลิป ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนผมเป็นหวัดบ่อยมาก แล้วก็ตอนนี้ฝึกสร้างรูปด้วย เอ ไอ อยู่ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามในแฟนเพจผมได้นะครับผม ก็พวกภาพที่ผมสร้างด้วย เอ ไอ ก็จะลงในแฟนเพจอย่างเดียว ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ ก็เป็นว่าวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ